สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนมกราคมกับดิฉันอาจารย์เดียค่ะทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ มาดูซิว่าความรักในเดือนมกราคมของทุกคนจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศีตุลในเดือนมกราคมค่ะ อ่าเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ คือถามว่ามันดูมีระบบธาตุที่มันสมดุลไหมมันก็สมดุลแต่อาจารย์มองว่าบางครั้งแล้วเนี่ยมันจะขาดในลักษณะของการเชื่อมโยงการติดต่อนั่นหมายถึงว่าแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นคู่กันน่ะแต่การใส่ใจการถ่ายถามสารทุกข์สุขดิบการโทรถึงกันบ้างการที่จะบอกรัก เอส เอ็ม เอส บอกกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความโรแมนติกเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกเข้ามาแทนความเฉยชากันไปอะนะคะอย่าคิดว่าเขาเป็นของตายเพราะวันใดวันหนึ่งของตายนั้นอาจจะหลุดมือเราไปได้ถ้ายังอยากจะรักษาความรักไว้ก็ใส่ใจดูแลความรักของคุณให้ดีนะคะค่ะหากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะก็ง่ายๆค่ะสามารถกดมาได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออกนะคะง่ายๆเท่านี้ละค่ะแล้วทีนี้เราก็ค่อยมาพบกันใหม่ในเดือนหน้ากับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะสวัสดีค่ะ